ครับสวัสดีวันนี้ผมจะมาเล่าตัว เอ่อ การออมเงินแล้วก็การลงทุน มันแตกต่างกันอย่างไรครับผมการออมเงินกับการลงทุน นะครับ จากประสบการณ์ ที่มี นะครับผมจากประสบการณ์ที่มี ที่ผมเคยผ่านมา การออมเงิน คือเอาเงิน เอาเงินไปทิ้งไม่ใช่เอาเงินไปทิ้งครับผมเอาเงินไปเก็บไว้ ที่ที่หนึ่ง แล้วรอเอ่อ บางคนก็ไม่เกิด ดอกออกผลนะครับผม การออมเงินนะ แต่บางคนเอาไปไว้กับธนาคาร มันก็เกิดดอกอยู่ ออกผล แต่ออกไม่เยอะครับผม บางคนก็เอาไปตรงไหนอะ เอาไปซ่อนเหรอ อ๋อใช่หรือเปล่า การออมเงินใช่นะครับ ผมเห็นตั้งแต่นู้นรุ่นปู่รุ่นย่านะครับ การออมเงินในสมัยก่อนนะครับ ก็คือการเอาเงินไปซ่อนด้วยนะครับผม สมัยก่อนก็ไม่ค่อยมีธนาคารเนาะ ในสมัยก่อนไม่ค่อยมีธนาคาร ปู่ย่าตายายได้เงินมาก็เอาไปซ่อนนะครับ เอาไปซ่อนหาที่เก็บ นะครับผม ใต้ที่นอนบ้างนะครับผม ใต้ที่ ตัวเองไม่ลืมบ้าง ก็คือลักษณะการออมเงินนะครับ ครับลักษณะการออมเงินของ ที่ผมเปรียบเทียบให้ดูว่าการออมเงินสมัยก่อนกับสมัยนี้ มัน มันเหมือนกันไหม มองว่าที่ ตามมุมมองผมนะผมว่ามันเหมือนกันนะ อยู่แต่สมัยก่อนน่ะ มันไม่ได้ออกดอกออกผลการออมเงิน แต่สมัยเนี้ยมันออกดอกออกผล แต่มันออกน้อยครับผม การออมเงินสมัยเนี้ย มันออกดอกออกผลน้อย ครับผม พอพอฟังแล้ว พอแยกออกเนาะว่าการออมเงินมันเป็นมันเป็นลักษณะยังไง ครับ การออมเงินเป็นลักษณะยังไง แล้วก็ผมจะเล่าต่อไป คือการเอาเงินมาลงทุน อ่า ต่อไปเป็นเรื่องการเอาเงินมาลงทุนนะครับ เมื่อกี้ผมคุยเรื่อง เอ่อ เอาเงินไปออม อ่ะ ตอนนี้ผมจะมาคุยเรื่องเอาเงินไปลงทุน เอาเงินมันไปลงทุนมัน มันแตกต่างอย่างไรจาก เอ่อ แตกต่างอะไรกับเอาเงินไปออมนะครับ การเอาเงินไปลงทุนนะครับผม มันจะแตกต่างมากเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ ผมไม่รู้ว่า ไม่รู้หรอกว่าใครรู้หรือไม่รู้นะครับผมนะ ธนาคารทุกในประเทศไทยนะครับผม เขามีการลงทุนนะครับ เขามีการลงทุนนะ คุณจะลงทุนแบบไหน เขามีให้เลือกเลยนะครับ คุณจะลงทุนแบบไหน เขามีให้เลือกเลยนะครับ อย่างคนที่ชอบเสี่ยงโชค ก็มีนะครับ ลงทุนกับธนาคารออมสินเนี่ย คนที่ชอบเสี่ยงโชคครับ เดินเข้าไปในธนาคารเลยว่า เนี่ยผมจะ ฉันจะฝากตังค์เพื่อการลงทุนเนี่ย ฝากไป สองพัน แล้ว สอง เดือนมันจะได้เท่าไหร่ แล้วมันจะมีอะไรตอบแทนกลับมาภายใน สาม เดือน หรือว่า สอง อาทิตย์ อย่างนี้นะครับผม มันมีนะครับ ในธนาคารมันมีครับ อะไรอีกที่เอาเงินไปลงทุน อะไรอีกครับที่เอาเงินไปลงทุน อย่างเช่น เอ่อ อ้าว เรามีตั้งบริษัทขึ้นมาบริษัทหนึ่ง เอาละ เรามีของจะขายละ ชวนเพื่อนมาสิบคนครับ เอาลงทุนไปคนละสิบคนคนละแสนคนละแสนก็หนึ่งล้านใช่ป่ะ เงินหนึ่งล้านบาท อ้าว เขามองเขามีตัวสินค้าละ มีตัวสินค้า มีเขามีระบบเขาละครับ เพื่อจะจำหน่ายสินค้าให้ได้กำไรครับผม เขามีสินค้าอยู่หนึ่งตัวใช่ไหม เขาลงทุนสินค้าหนึ่งตัว เขาลงทุนห้า ห้าบาท แต่เขาจำหน่ายนะครับผม เขาเอาไปจำหน่ายต่อตัวละสิบบาท นี่ครับ อันนี้ก็คือการลงทุน ความเสี่ยงไม่มี ขอให้แค่ขายของหมดนะครับผม เขาก็คิดคำนวณเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ขายของไม่หมด ขายของแต่ต้องขายของให้ได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาแบ่งกันแล้ว เราก็จะไม่ขาดทุนนะครับผม นี่ครับ นี่การเอาเงินไปลง เอ่อ ไปลงทุนกับเอาเงินออมจะไม่เหมือนกันนะครับผม แต่ที่เงินลงทุนที่ แบบเราคาดหวังเนี่ย เงินที่เราเอาไปลงทุนเนี่ย ผมแนะนำครับ กับธนาคารครับผม ธนาคารน่ะเขาจะเป็นตัวกลางเลย ตัวกลาง เราชอบบริษัทไหนในทั่วโลกในทั่วประเทศไทยเนี่ยนะครับผม เราชอบบริษัทไหน เราก็เดินเข้าไปธนาคารเลย เราอยากลงทุน เรานั่งดูทีวีทุกวันเนี่ย ที่เขาโฆษณาในทีวีนะครับผม นี่เราอยากลงทุนกับบริษัทนี้ เราทำยังไงนะครับ เดินไปธนาคารเลยนะครับ เขาจะมีผู้แนะนำนะครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่า เอ่อ คนรากหญ้าหรือว่าคนชาว ชาวบ้านทั่วไป เขารู้ จะรู้จักคำว่าการลงทุนหรือเปล่านะครับ คือสมมติว่าเราได้ลงทุนจากกองนี้นะครับ กองที่หนึ่ง กองที่สอง เราได้จากกองที่หนึ่ง เราก็เอาไปไว้ที่กองที่สองครับผม กองที่สองนี่คือความมั่นคงมากกว่าการลง คือการลงทุนที่มั่นคง สมมติว่าเรา เราไปลงทุนกองแรกกับการค้าขาย กองที่สองเราก็เอามาไว้กับธนาคาร เพื่อไปให้ธนาคารช่วยเอาเงินไปลงทุนต่อ นี่ครับ นี่คือการลงทุนมันจะ เอ่อ แตกต่างจากการออมเงินนะครับ ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าการลงทุนกับการออมเงินเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ถ้าใคร เอ่อ ชอบกด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม จะมีเทคนิคดีๆในการหาเงินออนไลน์ ว่าการดำเนินธุรกิจมาเล่าให้ฟัง แล้วก็เรื่องซอฟต์แวร์ครับ เรื่องพลัง แล้วก็เรื่องพลังงานนะครับผม ครับ ฝากติดตามกด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ